น้ำต้นนะครับ
ครับ ครับผมมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
115ครับ
มาสอบเมื่อกี้เป็นไงครั้งแรก
เกินอยู่.4ครับ
0.0
ครับ
.1
ครับ
อ่ะก็สบายสบาย
ครับ
น้ำหนักนี้เราได้คุมมากี่โลครับ
คุมมา3 โล 4 โลครับ
3-4 โลนะก็ถือว่าไม่บีบเกินไป
ไม่ครับ
ปกติเราชกเท่าไหร่อะต่ำสุด
112ครับ
112นะวันที่15เจอใครครับ
เจอมเหสวน
มาเฮสวนนะเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูครับผม มีศอกมีแข้งครับ
ก็ใหญ่กว่าเราหน่อย
ใหญ่กว่าหน่อย
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับเรื่อยๆก็ดูก่อนครับ
ยัง บูเลยหรือว่าดูก่อน ดูก่อนนะแล้วเราได้ซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
วันนี้พวกซ้อมมีใครบ้าง
มีทรงชัยน้อยมี พวกทูมาโร่มีในค่ายหลายคนครับ
ก็พวกเดิมๆช่วยกันเนาะ
ครับผม
ไฟนี้เก็บตัวมารวมๆกี่วันนะ
3 อาทิตย์กว่า
3 อาทิตย์กว่านะก็ได้ซ้อมเกือบเดือนเต็มที่เลย
ครับผม
ล่าสุดแพ้ใครมา
แพ้เพชรปีชาครับแพ้
ที่ไหนครับ
กองทัพอากาศครับ
ที่ทูปาเตมีนะเป็นไงวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ
ไป พลิกไป เสียล้มปลายยกสี่นิดหน่อยครับ
เรียบร้อยไปเสียอาการบรรยากาศเลยไปเลยเอานี้มาแก้ตัวที่นี่เนาะ
ครับ ครับ ครับผม
คิดว่าแก้ตัวได้ไหม
ก็ต้องดูครับก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ
นะก็สู้เต็มที่เหมือนเดิม
ครับ
อายุอะไรแล้วครับ
22 ปีนี้ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
56 ครึ่ง57ครับ
เป็นเพศเราเป็นมวยอะไร
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
ถนัดซ้ายเนาะ
ครับผม
เรา สูง100
65ครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
100ได้ครับ
ฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อยครับ
ครับผมฝาก FC และพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับอันน้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับผมมเหศวร เอกเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
115ครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
เกินไป.7ครับ
ก็แป๊บเดียวเองแล้วเราคุมมากี่โลแล้วเนี่ย
ครับ คุมมาประมาณ3 โลครึ่งครับ
3 โลครึ่งนะก็ลดอีกประมาณ 2-3 ขีด
4 โลได้ ครับผม
ก็ผ่านเลยน้ำหนักนี้เจอใครครับ
เจอกับมะเฟืองครับ
นาเฟืองนะเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปมายังเป็นไงเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ดูครับ เขาเตะขาต่อยหมัดครับ
ทรงบู๊เลยวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็เรื่อยๆครับค่อยไปเร่งช่วง3
เรื่อยๆก็รอดักบวกเอาคิดว่าวันนี้บวกไหวไหม
4 5 ครับผม ไหวครับ
แม่นๆเนาะ
ครับผม
แล้วเขามีลูกบูนี่เราจะเดินก่อนหรือว่ารอดูก่อนดี
รอดูก่อนครับ
รอดูก่อนนะเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ภูเก็ตครับ
อยู่ที่ค่าย
สิงห์ป่าตองครับสิงห์น้อย
วางผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีเพชรเพลินครับเหมือนเทพครับ
นะก็เหมือนเดิมชุดเดิม
ครับพี่ๆน้องในค่ายครับผม
นะครับก็ซ้อมมาปกติเลยล่าสุดชกที่ไหนมา
ก็ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะครับ
ใครมา
คาชสารครับ
คชสารนะ
ครับผม
วันนี้ก็บูเหมือนกัน <laughs> คิดว่าต้อนไหวไหม
ครับผม คิดว่าไหวครับก็
น่าจะเอาอยู่
น่าจะสนุกครับวันนี้
โอเคอายุอะไรแล้วครับ
23 ปีครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ปล่อย55 56ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยเข่าครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
15ครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็ 80 กว่าครั้งได้ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ